เหมือนลูกนก
Congratulations on your baby.
Thank you.
Good. Nice.
Baby ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่
อันนี้ยังมึนๆอยู่พูดจาไม่รู้เรื่อง
2,260 ตัวเล็กแต่ก็โอเคอยู่ แล้วก็เขาก็จะเอา baby มาให้กอดใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้เขาก็เอาไปพัก
โอ้
โอ้น่ารักเลย
ยน่ารักมาก
ตัวเล็กมาก
ตัวอะไรกัน เห็นว่าที่นู่นมีศูนย์ดูแลแม่หลังคลอดด้วยครับ
ใช่ค่ะเขาเรียก confinement center ก็คือเหมือนแบบอย่างเมืองไทยจะมีอยู่ไฟใช่ไหมคะ
อ่า
กำลังจะถาม
ที่นู่นคือเป็นกึ่งโรงแรมคือเราเช็คอินไปอยู่เขาจะมีห้อง nursery ก็คือเป็นห้องที่พยาบาล24ชั่วโมงแล้วก็แบบลูกเราก็อยู่ในนั้นแล้วเวลาที่ต้องให้นมเขาก็จะพาลูกมาให้นมแล้วพอแบบพอคุณแม่ให้เสร็จอย่างเงี้ยเขาก็อ่ะส่งกับ
อืม
nursery เขาเชื่อว่าเมื่อคุณแม่เพิ่งคลอดลูกตอนเด็กๆคุณแม่ควรจะได้พักผ่อน
อืม
แล้วก็ลูกก็จะได้มีการดูแลอย่างเพียบพร้อมโดยที่คุณแม่ก็จะได้ไม่ต้องเครียดเราก็ไม่ต้องกังวล
อืม
ในส่วนตรงนั้นมันก็เหมือนแบบทุ่นแรงให้เราแบบ
อืม
สบายใจและสบายกาย
คล้ายๆเช็คอินกับโรงแรมเช็คอินในโรงแรม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็มีห้องอยู่แล้วก็มีพยาบาลคอยดูแลเหมือนกับที่เราอยู่ใน
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเลยว่างั้น
ใช่ค่ะ
แล้วในที่สุดก็บอกว่าน้องเลอาน่าห่วงมากบอกครับป่วยในที่สุด
เออใช่ค่ะเอาตั้งแต่ไปตั้งแต่แรกเลยละกันคือลูกเราตัวเล็กใช่ไหมแล้วเราก็แบบเหมือนไปเห็นเด็กในศูนย์เนี่ยคือตัวเขาใหญ่กว่าคือไม่รู้ว่าเรียกว่ามาม่าบลูหรือเปล่าแต่คือแบบเราแบบเห็นลูกแล้วแบบร้องไห้แบบเห็นแล้วคือเรามีความว่าแบบทำไมลูกเราตัวเล็กกว่าคนอื่นลูกเราจะเป็นอะไรไหมกลัวลูกเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเห็นบอกน้องไม่ถ่ายเกือบอาทิตย์เหรอคะ
คือตอนแรกน้องก็ถ่ายดีนะคะจนกระทั่งแบบหลังจากวีคที่2ก็เริ่มแบบไม่ถ่ายเป็นอาทิตย์
อืม
เราก็เป็นคุณแม่ Google ชอบแบบ search Google ตลอดเวลาเขาบอกว่าเด็กกินนมแม่จะต้องถ่ายทุกวันทำไมลูกเราไม่ถ่ายเราก็เริ่มแบบเริ่มกังวล เราก็แบบ WhatsApp ไปถามคุณหมอก็แบบถ้าไม่ถ่าย3วันเดี๋ยวค่อยมาละกันเราก็แบบพอไปก็แบบโอเคไม่เป็นไรหมอก็ให้ยาแบบยาเหน็บมาพอเหน็บเสร็จปุ๊บเป็นคราวนี้5วันก็ยังไม่ถ่ายอีกก็เลยแบบ
โอ้เรายิ่งน้อยใหญ่เลย
เราก็ยิ่งนอยอยู่แล้วเราก็ยิ่งเครียดเราก็ไปหาคุณหมออีกทีหนึ่งแล้วพอไปหาคุณหมออีกทีหนึ่งคุณหมอก็จับตรวจเลือดคือเด็กจะมีภาวะตัวเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือลูกมันก็ตัวเหลืองแต่คืออันเนี้ยคือเหลืองนาน คุณหมอก็เลย แบบบอกว่าเดี๋ยวเช็คค่าตัวเหลืองละกันเราก็แบบไม่ได้คิดอะไรอ๋อสงสัยจะเช็คค่าตัวเหลืองว่าปกติหรือเปล่าทีนี้พอกลับมา confinement center เราก็แบบทำไมแบบเช็คค่าตัวเหลืองแบบ result มันนานจังทำไมไม่ออกเราก็แบบด้วยความนอยว่าเป็นอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าเราก็WhatsApp ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกอ๋อค่าตัวเหลืองออกมาแบบอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่ว่าเดี๋ยวรอแบบผลไทรอยด์แป๊บหนึ่งผลไทรอยด์น่าจะได้วันพรุ่งนี้เราก็แบบ
อืม
ตังหงิดตังหงิดแล้วเอ๊ะ
อืม
ทำไมตอนนั้นบอกว่าเช็คตัวเหลืองทำไมตอนนี้แบบมีเช็คไทรอยด์ด้วยเราก็แบบ search แบบภาวะไทรอยด์ในเด็กคืออะไรแล้วพอเราอ่านทุกอย่างแบบ
อืม
คืนนั้นคือแบบ คือด้วยอาการต่างๆคือลูกเราหมดเลยคือแบบพอมันอ่านรวมกันแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ลูกเราต้องเป็นไทรอยด์แน่ๆเลย
อืม
ขณะที่เรายังไม่ได้แบบรู้ผลเลือดแล้วคือพอเราไปอ่านว่าแบบมันมีอาการแล้วคือผลกระทบยังไงเราก็ยิ่งแบบ คือฟ้าถล่มลงมาวันนั้นเลยว่าแบบ
โอ้ย
ยังไม่ทันแบบยังไม่ทันรู้ผลเลือดแล้วก็แบบ
แล้วสรุปแล้วผลเลือดของน้องออกมาแล้วมัน
ก็พร่องฮอร์โมนจริงๆค่ะ
อืม
ก็คือมีภาวะพร่องฮอร์โมนจริงๆก็หลังจากนั้นก็คือพอหลังจากตรวจก็ต้องไปแบบไปทำอัลตราซาวด์หาดูว่าต่อมปกติหรือเปล่ามีต่อมไหม
อืม
หรือว่าเหมือน investigate เพิ่มเติมว่ามันเกิดภาวะนี้จากอะไร
อืมแล้วในที่สุด
ใช่
ได้คำตอบไหมฮะว่ามันเป็น
ก็คือน้องก็คือมีต่อมไทรอยด์แต่คือต่อมไทรอยด์ไม่ผลิต
อืม
ก็ตอนนี้ก็คือให้ฮอร์โมนทดแทนไป
อืม
อ๋อ